ไปได้ข่าว
ใช่ได้แพดได้นาฬิกา
อ
ได้ขอืงกินเสื้อผ้า
ม อืม
ที่ทำผมอะไรแบบนี
อื้
พี่ๆซื้อให้หมด <laughs> ไม่
ม น่ารักไหมน่ารักเนาะ
ไม่แล้วก็ได้ได้แหวนเป็นเงินด้วยเงิน
ถามจริง
ใช่ จะรวยแล้วนะ ชาแนล
ชแนลเหรอเขาพูดกันอย่างนี้เหรอ
ชาแนล
ชแนล เราพูดผิดกันมาตลอดเหรอ
แบบ อ่า
มาต้องชแนล ขออีกรอบดิ
ชาแนล อ่ะพี่ฟ้าได้เหมือนกันไงนี่พี่ฟ้าใช้เยอะนะถ้าแบบ
ใช่จริง
อะไร <laughs> งง งง
ใช่
เราใช้